ลองนึกภาพตามกันนะครับ โปสการ์ดสวยๆ จากสถานที่ท่องเที่ยวในฝัน มีชายหาดที่น้ำใสแจ๋ว มีชุมชนที่ดูมีชีวิตชีวา ผู้คนยิ้มแย้มเป็นมิตร เราทุกคนต่างเคยเห็นภาพแบบนี้กันทั้งนั้นแหละครับ แต่ก็นะ หลาย ๆ ครั้งพอไปถึงที่จริง ๆ ภาพที่เราเห็นมันกลับไม่ตรงปกซะงั้น เนี่ยแหละครับ รอยร้าวของคำมั่นสัญญาที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมสวรรค์บนดินที่เราเคยปักหมุดเอาไว้ พอเวลาผ่านไป มันกลับค่อยๆ จางหายไป ความรู้สึกแบบผิดหวังนิดๆเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนถึงปัญหาที่มันใหญ่กว่านั้นเยอะเลย ซึ่งก็คือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันเนี่ยแหละครับ นี่คือความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ครับ ไอ้คำสัญญาที่จะได้เจอวัฒนธรรมดีๆ ธรรมชาติสวยๆเนี่ย สุดท้ายมันกลับกลายเป็นว่าเราต้องจ่ายราคาแพงให้มัน ทั้งในรูปแบบของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ตามมา แล้วก็ความขัดแย้งที่มันค่อยๆ กัดกินชุมชนจากข้างใน คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมโมเดลการท่องเที่ยวที่หลายคนบอกว่าดี จะนำความเจริญมาให้ สุดท้ายกลับไปไม่รอดซะงั้น ในหลาย ๆ ที่กลับล้มเหลวในการสร้างความยั่งยืน นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกัน คือปัญหาพวกนี้มันดูซับซ้อนนะครับ แต่พอเรามาแกะดูกันจริง ๆ เฮ้ย มันมี pattern ที่น่าสนใจซ่อนอยู่ ความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมั่วๆนะครับ แต่มันมีรากมาจากปัญหาหลักๆ สาม ด้าน ที่เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาตลอดเลย และนี่คือจิ๊กซอว์สามชิ้นของปัญหาครับ มันเริ่มจากผู้นำและการวางแผนที่เป็นเหมือนเข็มทิศของเรือ ซึ่งถ้าเข็มทิศมันพัง มันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงไปที่คนและการมีส่วนร่วม หรือก็คือลูกเรือนั่นแหละครับ และท้ายที่สุดทั้งสองอย่างนี้ก็นำไปสู่แรงกดดันมหาศาลต่อทรัพยากร หรือก็คือตัวเรือที่กำลังจะจม เราจะมาดูทีละส่วนกันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ต้นตอของปัญหาทั้งหมดเลย ที่มันมาจากข้างบนสุดนู่นเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของภาวะผู้นำกับการวางแผนที่มันไม่เฉียบคมพอ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันชี้ให้เห็นภาพชัดมากๆเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องผู้นำไม่เก่งนะครับ แต่มันคือการขาดผู้นำที่จริงจัง และเข้มแข็งพอที่จะผลักดันวิสัยทัศน์ระยะยาวได้ พอรากฐานตรงนี้มันอ่อนแอ การจัดการและนโยบายมันก็เลยไม่ต่อเนื่อง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนโครงการดีๆ หลายอย่างต้องล้มพับไปกลางทาง สุดท้ายระบบบริหารก็เลยขาดประสิทธิภาพไปด้วย มันเป็นโดมิโนเลยครับ แล้วไอ้คำสั้นๆคำนี้แหละครับ มันสรุปทุกอย่างได้แบบโอ้โห จุกเลย การพัฒนาแค่ฉาบฉวย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผู้นำขาดวิสัยทัศน์ ทุกอย่างมันดูดีแค่เปลือกนอกครับ แต่ข้างในนี่กลวงโบ แล้วก็ไม่พร้อมสำหรับความยั่งยืนในระยะยาวเลยแม้แต่น้อย และนี่คือจุดที่แม้แต่ความตั้งใจดีๆ ก็ต้องพังไม่เป็นท่า ลองดูสิครับ พอไม่มีแผนที่ชัดเจน ทั้งสั้นทั้งยาว นโยบายที่ออกมามันก็ไม่ตอบโจทย์คนในพื้นที่จริง ๆ หน่วยงานต่างๆ ก็ทำงานแบบตัวใครตัวมัน ไม่มีการคุยกัน สุดท้ายก็ไปติดกับดักเรื่องข้อกฎหมายอีก เหมือนทุกคนกำลังเดินขัดขากันเอง มันก็เลยไปไหนไม่ได้สักที พอข้างบนวางแผนกันพัง คนที่รับไปเต็มๆเลยก็คือคนในพื้นที่นั่นแหละครับ ซึ่งนี่แหละที่พาเรามาสู่ความล้มเหลวข้อที่ สอง นั่นก็คือเรื่องการขาดการมีส่วนร่วม และความรู้สึกว่า เฮ้ย ชุมชนถูกทิ้งไว้ข้างหลังนี่นา ก็แน่ละครับ การท่องเที่ยวจะยั่งยืนได้ยังไง ถ้าเจ้าของบ้านเขาไม่โอเคด้วยใช่ไหมครับ แล้วทำไมล่ะ ก็เพราะว่าบ่อยครั้งที่พวกเขาไม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจอะไรเลย ชุมชนถูกปิดกั้นจากการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเข้ามา แถมผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น มันก็ยังกระจายไปไม่ถึงพวกเขาอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมอีก และนี่แหละครับ คือหัวใจของความขัดแย้งทั้งหมดเลย เมื่อทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือแม้แต่คนในชุมชนเอง ต่างคนต่างมองแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง ทรัพยากรส่วนรวม ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าของพื้นที่นั้นๆ ก็ถูกทอดทิ้งและเสื่อมโทรมลงอย่างน่าเสียดายจริงๆครับ ภาพนี้มันเหมือนสงครามเย็นย่อยๆเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งคือชุมชนที่อยากจะรักษาความเป็นตัวตน รักษาวิถีชีวิตแบบเดิมๆ แล้วก็ไม่อยากให้ใครมารบกวน แต่อีกฝั่งหนึ่งคือระบบการท่องเที่ยวที่เน้นแต่ปริมาณทำทุกอย่างแบบฉาบฉวย เพื่อดึงดูดเงินเข้ากระเป๋า มันเหมือนรถสองคันที่วิ่งสวนเลนกันเลยครับ ไม่มีทางมาบรรจบกันได้ เอาละครับ พอการวางแผนก็พัง เรื่องคนก็ไม่ work แล้วสุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับคำตอบก็คือ ผลกระทบที่มันจับต้องได้ คือแรงกดดันที่ถาโถมเข้าใส่ตัวทรัพยากรและแหล่งท่องเที่ยวเอง ซึ่งเป็นต้นทุนที่แท้จริงของการจัดการที่ย่ำแย่ นี่คือรายละเอียดของความขาดแคลนครับ ก็ประมาณไม่มีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานมันก็ไม่เกิด แหล่งท่องเที่ยวก็ซ้ำๆเดิมๆไม่ถูกพัฒนาให้หลากหลายเพื่อกระจายนักท่องเที่ยวออกไป แถมยังไม่มีหน่วยงานมาช่วยสนับสนุนอีก มันเหมือนกับโดนตัดแขนตัดขาตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มเลยครับ โอ้โห กราฟแท่งนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับ มันฟ้องด้วยภาพชัดๆเลย ลองดูความสูงของแท่งปริมาณนักท่องเที่ยวสิครับ มันสะท้อนว่าระบบทั้งหมดเนี่ยให้ความสำคัญกับการดึงคนมาให้เยอะที่สุด แต่พอหันมาดูแท่งคุณภาพนักท่องเที่ยว กลับต่ำติดดิน นี่คือหลักฐานชัดๆเลยครับว่าเรากำลังไล่ตามตัวเลข โดยหลงลืมไปว่านักท่องเที่ยวแบบไหนกันแน่ ที่จะสร้างประโยชน์ให้พื้นที่ได้อย่างยั่งยืน และนี่แหละครับ คือบทสรุปที่น่าเศร้าของคำมั่นสัญญาที่มันพังทลายลง ทั้งปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น วัฒนธรรมที่เคยงดงามถูกมองข้าม ทรัพยากรที่ไม่ได้รับการฟื้นฟู ทั้งหมดนี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง กับสิ่งที่เคยทำให้สถานที่แห่งนั้น พิเศษและเป็นที่รักของทุกคน โอเคครับ เราเห็นปัญหา สาม ข้อไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราลองถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วมาดูภาพรวมกันดีกว่า ว่าไอ้จิ๊กซอว์ทั้งหมดเนี่ยมันต่อกันเป็นภาพอะไร หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ความล้มเหลวทั้ง สาม ด้านเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่แยกจากกันเลยนะครับ แต่มันคือวงจรอุปบาทที่ส่งเสริมกันและกัน ผู้นำที่อ่อนแอ สร้างแผนที่ไร้ทิศทาง แผนนั้นทำให้ชุมชนรู้สึกแปลกแยก และทั้งหมดก็นำไปสู่ทรัพยากรที่ถูกทำลาย แล้วมันก็วนลูปอยู่อย่างนี้ ไม่จบไม่สิ้น การที่มันเป็นปัญหาระดับระบบนี่เอง ที่อธิบายได้ว่าทำไมการแก้ปัญหาแบบเล็กๆ น้อยๆ หรือการรณรงค์แค่บางเรื่อง ถึงมักจะล้มเหลว เพราะมันก็เหมือนกับเราเอาพลาสเตอร์ยาไปแปะแผลที่ต้องผ่าตัดใหญ่นั่นแหละครับ มันไม่ช่วยอะไรเลย พอเราเข้าใจวงจรของปัญหาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่การหาว่าใครผิด แต่เป็นคำถามที่เราทุกคนในฐานะนักเดินทางคนหนึ่ง ต้องกลับมาถามตัวเองว่า แล้วการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงนั้น หน้าตาควรเป็นอย่างไร แล้วเราจะมีส่วนร่วมสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร